ก็กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเอา พระ สมเด็จนางพญานะกูวัดนางพญาพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกพระองค์นี้สวยงดงามเป็นพระเก่านะครับพิมพ์เข่าตรงครับพิมพ์เข่าตรง ก็ผมได้มาทีแรกผมเจอ ของในหมู่บ้านผมนะครับเขาไปส่งงานประกวดที่ งานประกวดพระนางพญาที่พิษณุโลกงานใหญ่นะปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ติดรางวัลที่สองมานะพระองค์นี้ติดรางวัลที่สองมางานพิษณุโลกนะครับงานพิษณุโลกก็พอดี ผมก็ไปเที่ยวไปตามมาเป็นสิบสิบยี่สิบปีสามสิบปีนะเกือบสาม เกือบเกือบสามสิบปีครับผมตามเอามาจนได้นะครับ เจ้าของเขา ต้องการ จะปล่อยผมไปขอเขาเขาเขาไม่อยากจะปล่อยนะครับเขาเก็บไว้ ไม่อยากจะปล่อย พอดีพอดี ลูกสาวเขานะครับลูกสาวเขาไม่มีรถไปโรงเรียนนะครับ รถเก๋งนะครับรถเก๋งคันที่ผมขี่อยู่เลยผมก็ เขาก็ขอรถเก๋งผมรถเก๋งผมก็ประมาณ ราคาตอนนั้นประมาณสองแสนห้านะครับสองแสนห้าผมก็เลยได้พระองค์นี้มาเก็บไว้นะครับ ตอนก็หลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้วที่ผมได้พระองค์นี้มาผมเพิ่งนำมาทำคลิปวิดีโอนะเป็นภาพสไลด์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้แน่นอนท่านดูมวลสารนะรัตนเม็ดรัตนชาตินะดูหูดู เส้นคอนะเส้นคอดูใบหน้าใบตานะครับ งดงามจริงๆนะพระองค์นี้เนื้อแบบนี้นะครับเก่าธรรมชาตินี่ท่าน ดูตัดนะ ตัดต้นนะตัดตอกนะตัดได้ตอกเก่าจริงๆนะครับนี่ตัดข้างนะครับรอยตัดข้าง สวยงดงามมาชมพระกันต่อนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งหรือติดต่อเบอร์ไลน์ได้ครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งติดต่อมาได้เลยพระองค์นี้นะราคาคุยได้นะครับเพราะพระองค์นี้ผมก็จับมาสูงอยู่ผมก็เสียรถเก๋งไปหนึ่งคันนะครับรถเก๋งตอนนั้นผมก็มีรถหลายคัน ก็ ขอเปลี่ยนเป็นรถนะครับผมไม่เอาเงินสดเงินสดก็ประมาณสองแสนห้านะครับสองแสนห้าตอนนั้นที่ผมหยิบมานะครับพระองค์นี้ยังอยู่นะครับนี่ผมเพิ่ง เพิ่งนำลงนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ ก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า เก้าพฤษภาคมนะครับเมษาพฤษภา พฤษภานะถูกแล้วที่เก้าใกล้สิ้นเดือนแล้วผมนำมาลงบนนี้ สองหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดสองพันร้อยหกเจ็ด ที่ผมนำมาลงใครสนใจนะครับติดต่อหลังไมค์ได้ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะภาพนี้ท่านลองดูนะพุทธศิลป์ มวลสารนะความเก่านะครับ ภาพนี้ติด ผมไปผ่านงานประกวดติดรางวัลที่หนึ่งไอ้ที่สองนะที่งานพิษณุโลกมาแล้วนะครับงานพิษณุโลกท่านก็สามารถและไม่ไว้ใจนะครับแต่ ไอ้ผลรางวัลที่รับมานะครับคือว่า ย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาเลยก็ ใบประกวดใบอะไรก็หายไปลุกไปไหนไปยัดไปใส่ในลังหรือบ้านทำบ้านใหม่หลายทีนะครับ ย้ายไปย้ายมาเลยก็หายไปเลยนะครับผมไม่สนใจนะผมรู้ว่าเป็นพระเก่าดูหลังแล้วโดนย่ไอ้รอยลายมือนะลายมือย่น รอยย่นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติเก่ามากนะครับและรัตนชาติจะเห็นนั่นให้เขาดูนะครับทำหน้าปกหน้าไอ้หน้าผากนะครับมองเห็นเป็นเม็ดเม็ดรัตนชาติฝังอยู่เต็มนะครับ ภาพนี้ผมทำเป็นภาพสุดท้ายวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ